When up is down and a down is up, when your half full glass looks like a half empty cup, when you're running into dead ends and everywhere you turn, well, seize the opportunity, live and learn. Hey, yeah, go with the flow.
เมียจ๋า และตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมที่สันติบุรีเกาะสมุยนะฮะ ซึ่งเป็นโรงแรมเนี่ยที่อยู่ในเครือของ SinghaEstate เลยนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่นะอยู่นะเขาเน้นการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบด้วยนะครับ และได้ยินมาว่าที่นี่นะอยู่นะ มีกิจกรรมมากมายเลยนะฮะ เรียกได้ว่าได้ประสบการณ์แบบ Enriching Journey แน่นอนเลยนะฮะ เดี๋ยวไอเนี่ยจะพายูไปดูกันเลยนะจ๊ะ
ทำการบ้านนะเนี่ยรู้เยอะ
อ่าไม่รอช้าไปเที่ยวกันดีกว่าเมียจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องบีลีฟคุณเอลเซ่แล้วก็คุณตั๊กค่ะเชิญค่ะ
เอ๊ อารมณ์ดีบ้างไหมครับลูก เก่งมากลูก ขอบพระคุณครับ อ่า ขอบพระคุณนะครับพี่พิมพ์จ๋า แดคูล่า เขาไม่มีฟันหน้า แดคูล่า เรียกได้ว่านะครับสันติบุรีเกาะสมุยนะฮะเขาใส่ใจนะฮะเพื่อทำให้ทุกการเดินทางของคุณนะครับมีความหมายและก็น่าจดจำตามคอนเซปต์ Enriching Journey กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมนะฮะจะพาลูกพาเมียเนี่ยไปทำกิจกรรมกันต่อเลยนะครับ สันติบุรีเกาะสมุยนี่นะครับเขามีพื้นที่ถึง ห้าสิบแปด ไร่เลยนะครับ แถมยังเป็นโรงแรมที่มีสระน้ำใหญ่ที่สุดในสมุยอีกด้วย และที่สำคัญนะครับที่นี่เขาเน้นเรื่องการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบด้วยนะครับ ที่นี่จะร่มรื่นแล้วก็ต้นไม้เยอะมาก โดยเฉพาะต้นมะพร้าวที่เป็นต้นไม้ประจำเกาะสมุย ส่วนภายในรีสอร์ทนะครับก็มีกิจกรรมมากมาย อย่างกิจกรรมทางน้ำที่ไม่ใช้มอเตอร์ ที่ให้ผู้เข้าพักได้ทำรวมทั้งได้รักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับที่สันติบุรีเกาะสมุย มีกิจกรรมมากมายที่เหมาะกับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ให้เราได้เลือกตามความชอบอีกด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ถึงห้องแรกของน้องบีลีฟ
อืม
สวยไหมคะ
มีลิงไหมคะที่นี่
มีค่ะ ล้อเล่น เชิญค่ะ
ที่นอนอยู่นี่นะคะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โหสวยนะเนี่ย
เตียง อันนี้เราก็จะได้เตียง
สวยมากๆเลยอะ นี่
ตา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 
โอ้โห นี่ Welcome boriboon Family
น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่อยากทำอะไร
ไหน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 โอ้โห
นะ
ดีดหน้าดูเลยฮะเราเนี่ยฮะ
นี่
โอ้ยนี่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  นี่โอ้ยจากุชี่ สงสารคนดูมากครับตอนนี้เวียนหัวแล้วนะลูกเอ้ยพี่บีลีฟคุณพ่อตามหนูไม่ทันแล้วนะลูกบีลีฟจ๋าเอาสักห้องหนึ่งครับลูก
โอเคงั้นพักผ่อนกันตามสบายนะคะมีอะไรก็กดเบอร์ศูนย์นะคะ
ขอบพระคุณนะครับพี่พิมพ์จ๋า
ขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนกับเรานะคะว่าสวยมากเลยค่ะ
น่ารักจังเลยนะพี่ เมียจ๋าแกรนด์รีเซิร์ฟพูลวิลล่านะฮะเป็น luxury villa collection ใหม่ล่าสุดของสันติบุรีเกาะสมุยเลยนะครับใหญ่โตกว้างขวางมากถึงสองร้อยห้าสิบตารางเมตรแถมยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับดีมากๆเลยนะครับเมียจ๋าถูกใจสุดๆไปเลยอะเมีย
อืมไม่น่าเลยไปจองห้องนี้
ที่นี่ทุกห้องดีหมดครับเมียจ๋า
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem.
ไอติมอย่าเพิ่งไป กิจกรรมที่นี่นะครับมีหลายอย่างมากๆเลยเขามีทั้งกิจกรรมชายหาดและที่ถูกใจสุดๆคือห้องอาหารริมทะเลของเขานะฮะมีไอติมให้เด็กๆกินฟรีตลอดทั้งบ่ายเลย service ของเขาดีจริงๆเลยนะครับ
Joyful and triumphant. Come and behold him, born the King of angels. Come let us adore him. Come let us adore.
มองตรงไหนยูเองก็สวยนะสวยทุกมุมเลยนะฮะ อย่าเขินเมีย
ไม่ใช่คือวันนี้อยู่มาแปลกมาก
บรรยากาศมันดีไงเมีย
อ่าฮะ
อารมณ์ก็พาไปด้วยและนี่นะฮะก็คือร้านอาหารของสันติบุรีเกาะสมุยนะครับเมียจ๋าเขาเองนะอยู่นะมีหลายห้องอาหารเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารนานาชาติโดยเฉพาะร้านนี้นะอยู่นะ The Beach House ริมทะเลจะเห็นวิวพระอาทิตย์เนี่ยลับขอบฟ้า บอกเลยนะเมียโรแมนติกสุดๆไปเลย
สวัสดีครับคุณตั๊กสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สันติบุรีเกาะสมุยนะครับเมนูวันนี้เป็นเซตอาหารใต้นะครับ
ครับ
เมนูแรกก็คือยำหมูย่างนะครับ เมนูที่สองก็คือไก่ต้มขมิ้น เมนูที่สามก็คือแกงส้มปลาใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะฮะ
อ่า
แล้วก็เมนูที่สี่ก็คือคั่วกลิ้งหมูครับ
คั่วกลิ้ง ครับเดี๋ยวนะฮะอันนี้ก็คือ
ครับ น้ำชุบพริกหมูโคครับ
น้ำชุบพริกหมูโค
พริกหมูโคครับ
อืมครับ
แล้วก็เมนูตัวสุดท้ายก็คือกุ้งผัดกะปิสตอนะครับ ครับผมพร้อมข้าวสวยนะครับ
ได้เลยครับ
โอเคเชิญทานกันให้อร่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมียจ๋าถ้าเกิดว่าเรานะจะมากันที่เกาะสมุยนะอยู่นะเราต้องมากันที่นี่เลยนะฮะที่นี่ก็คือตลาดสดแม่น้ำนั่นเองนะฮะถ้าเกิดไม่ได้มาที่นี่นะอยู่นะถือว่ามาไม่ถึงเกาะสมุยกันเลยนะครับที่นี่นะอยู่นะเราเนี่ยจะได้เห็นวิถีชีวิตนะฮะของชาวบ้านกันเพราะว่าเขาได้อยู่นะจะนำของสดของคาวของหวานเนี่ยมาขายที่นี่กันอ่า นี่เลยนี่ สดสดทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยขายยังไงครับผมกล้วยฮะ ยี่สิบบาทนะครับอ่ะ
ไม่ต้องให้ทางก็ได้นานๆมาเอาไป
ไม่ได้ครับ ของซื้อของขายฮะ
ปี ปีไม่รู้
ไม่ต้องฟรีครับไม่ได้ฮะน่ารักจังเลยฮะ โอ้โหชาวเกาะสมุยนี่น่ารักจริงๆเลยนะฮะฟรีไม่ได้จริงๆพี่ช่วงนี้ ฟรีไม่ได้จริง
ๆแล้วเขาฟรีกันเขาให้กัน
只能会断
แล้วฮะ โอ้โห น่ารักจังเลยเนี่ย ชอบคำพูดนี้นะ ช่วงโควิด ให้ของกันเหรอพี่ ช่วยกันด้วย นี่ครับผม
อะไรต้องเยอะแยะเหรอ
นะขอบพระคุณนะครับโอเคนะครับนะฮะ นี่ จัดมาละใบเหลียง มาเที่ยวสมุยกันแล้วอย่าลืมแวะเยี่ยมชมตลาดท้องถิ่นกันด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เขาเน้นในเรื่องของ Family Friendly เลยนะครับเพราะเขาไม่ได้มีแค่กิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่แต่ยังมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆอีกด้วยโดยเฉพาะที่นี่ปัญญาแอนยิ้ม Junior Camp Kids Club ขนาดใหญ่เลยนะครับมีโปรแกรมกิจกรรมให้เด็กเล่นเพียบพ่อแม่อย่างเราก็มาใช้เวลาร่วมกับลูกของเราได้ด้วยนะครับ เมียจ๋าเห็นลูกของเรานะ happy แบบนี้นะ I เองก็ happy ไปด้วยนะครับเมียจ๋าเดวิดนี่ก็พูดไทยคล่องเลยนะอยู่เดวิดเดวิดมาหาอาหน่อยลูกแล้วเมื่อวานเนี้ยที่เดินมาหาอาเนี่ยบอกกับอาว่า ผมอยากจะเป็นดารา ใช่ไหมครับผม
ให้พึ่งผมอยู่ตั้งนานแล้วผมเป็นดาราตั้งนานแล้ว
หนูเป็นดารามาตั้งนานแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
เขาเป็นโมเดล
อ๋อเหรอฮะเดินแบบด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนครับผมเดินแบบที่ไหนฮะ
ที่บางกอกครับ
ที่ไหนที่บางกอก อ๋อแบงคอก
ได้ข่าวว่าเขามีชื่อไทยด้วยนะคะ
อืมเขาชื่ออะไรครับผม
เดวิดคะ ชื่อไทยยูคืออะไรคะ
ชื่อเดวิดสมชาย
สมชาย
สมชาย
เดวิดสมชาย
เดวิดสมชายเหรอฮะ จริงไหมครับเนี่ยเดวิด
เขาเขียนได้ด้วยนะ
เหรอ เมียจ๋าถ้าเกิดว่าเมียนะจะมาเที่ยวทั้งทีนะต้องมาแบบผ่อนคลายกันด้วยไอ้นะจะพายูเนี่ยมานวดสปากันด้วยสปาที่นี่นะยูนะเขาแบบยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะฮะฝีมือในการนวดนะยูนะชั้นครูเลยทีเด็ดเลยครับเมียจ๋าแต่ที่ไอชอบมากๆเลยนะเขาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยจากสปาธรรมชาติและก็ท้องถิ่นด้วยรับรองยูเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยนะครับเมียจ๋าโอ้โหอยู่สปาที่นี่นะยิ่งใหญ่จริงๆนะยูนะ แม่สุดยอดเลยนะฮะมาตรการที่นี่
หนึ่งชั่วโมงเป็น Thai silk aroma นะคะ เป็นนวด strong ใช่ไหมคะ เป็นหนักเลยเนาะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
นอกจากที่เล่นสปาซึ่งเป็นสปาที่อยู่ในห้องแล้วนะครับที่นี่ยังมีสปาริมทะเลให้คุณได้ฟังเสียงคลื่นผ่อนคลายระหว่างการนวดไปด้วยนะครับและที่นี่นะครับเขามีกิจกรรมพิเศษให้ครอบครัวได้ทำด้วยกันนะครับอย่างนี้เลยการทำลูกประคบจากสมุนไพรธรรมชาติซึ่งเราสามารถทำเองได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าได้ส่งเสริมภูมิปัญญาไทยและได้สบายตัวไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนี่ย และวันนี้นะฮะไอนะจะพายูกับลูกเนี่ยมาเปลี่ยนที่ดินเนอร์กันใหม่เลยนะฮะพามาที่นี่เลยนะครับผมทรายเกาะสมุยเชิงมนเลยนะยูจ๋าและต้องบอกเลยนะว่าอยู่ในเครือของSinghaEstateด้วยอาหารที่นี่นะยูนะอร่อยไม่แพ้กันด้วยอ่ะ
แล้วจองโต๊ะได้ยังอ่ะไม่ใช่มาเดินเข้าแล้วไม่มีโต๊ะนั่งเลยนะ
เรียบร้อยแล้วครับเมียจ๋า มีแล้ว
Golden wonderland, when we're hand in hand, our sisterhood turns bad into good. We are braver, getting braver in every way.
นี่เลยครับลูกทราย super blend ฮะ
ให้มามี
มีมะม่วงลิ้นจี่และก็สับปะรดครับผมอืม
โอ้ thank you วีบรีบอร่อยเหรอ
กรุบกับกรุบกับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟนี่
ยำส้มโอกุ้งย่างนะครับ
ว้า
กับอ่า
ว
smoked salmon roll ครับกับ
นี่มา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 
บรีบรียกยกชาสิ เนี่ยมาแล้วค่ะ
เออ อ
อันนี้พะแนงปลาแซลมอนครับ
ื ม ว้าว นี่ครับเมียจ๋า
แล้วก็เน็ต ขอบคุณค่ะ
นี
ว้าว
่
กินปลากระดาษ
มาหม่ำกันนะครับพวกเรา นี่ floating breakfast นะครับโอ้โหน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับมาทานอาหารเช้ากันนะครับ
ป๊าป๊าทำแล้วไม่ที่เอาละ
ไกลไปอายุนี่
เดี๋ยวครับ ทำไมตัวหนักขึ้นอะลูกบีลีฟลุงอย่าจมน้ำนะลูกบีลีฟ เป็นเรื่องเดี๋ยวผมไม่ฟัด โอ๊ยเดี๋ยวนะ มัวแต่คุยกันเนี่ย
บริคะที่สันติบุรีเกาะสมุยบริชอบอะไรมากที่สุดคะ
บิชอบ sailing มากที่สุดค่ะ
Sailing เหรอคะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
ใช่ค่ะเคยได้ยินว่าเพื่อนหนูเคยเห็นฉลามที่ทะเล
อืม
เกาะสมุย
โอ้จริงดิแล้วนอกจาก sailing มีอะไรบ้างที่บริชอบอยู่ที่โรงแรมนี้
บิชอบไปที่ Kids Club ค่ะ
Kids Club เหรอ
ใช่ค่ะ
บริทำอะไรที่ Kids Club
แต่ว่ามันมีกระดาษที่เป็นเหมือนคลอต
นี่ไงหนูเริ่มแล้วเขาเรียกว่าบาเตะค่ะอันนั้นเหมือนรีบทำเป็นผ้าเช็ดมือบริรู้ไหมคะ
พี่เพมบอกว่าเขาไปส่งอยู่ที่ล็อบบี้เดี๋ยวไปรับได้
ใช่ ที่โรงแรมนี้ที่ไอชอบมากสุดเลยนะคือสปาของเขา
อือฮึ
หนูก็ชอบสปา
<laughs> จริงจริงจริงอ่าสปาเขาดีมากเลยเพราะว่าคุณหมอนวดอะ
อ่าฮะ เออ
ไอไอชอบหนักๆใช่ปะ เขาหนักตลอดเลยนะไม่หยุดเลยนะนวดเสร็จแล้วคลายเลยอะ
จะจะบอกว่า
มันไม่คิดว่ามันไม่ต้องกลับมาอีกเพราะว่าเขามีนวดอะเยอะแยะมากมายมันไม่ยังไม่ลองทั้งหมด
ดี
อ่า
แล้วไม่ใช่แค่นวดนะไอก็ชอบอาหารการกินของเขาอะ
เป็นไงบ้างครับเมียจ๋า
รสชาติมันไม่จัดมาก
อือฮึ
พอดีพอดีก็ค่อนข้างจะแนะ healthy นะคิดว่าถ้าใครสนใจมาเที่ยวที่สันติบุรีเกาะสมุยดูรายละเอียดอยู่ตรงนี้ได้แล้วค่ะ บ๊ายบาย่ขอบคุณ
นี
ขอบคุณค่ะที่รักพวกเราเพราะเราคือ
ค่ะที่รักพวกเราเพราะว่าเราคือ
บริบูรณ์ family บ๊ายบา
boriboon family บ๊ายบาย
ย โอเค เทียบขาด ขอบพระคุณครับ